สสารมืดปริศนาในอวกาศครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่อง JPS เล่าเรื่องนะครับ วันนี้จะมาพูดถึง 13,800 ล้านปีที่แล้วนะครับ ก็คือการเกิด Big Bang จักรวาลของเราเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ที่เรียกว่าการระเบิดครั้งใหญ่นะครับ ที่สร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมา ทั้งดวงดาว ดาวเคราะห์ แล้วก็ไม่กี่เสี้ยววินาทีแรกก็ได้มีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นพร้อมกันครับ ก็คือสิ่งที่เรามองไม่เห็น ฟังไม่ออกจับไม่ได้ แต่มีอิทธิพลต่อเราแล้วก็ต่อทุกสรรพสิ่งในเอกภพ นั่นก็คือสสารมืดครับ ปริศนาที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกพยายามค้นหาความจริงมานานจนถึงวันนี้นะครับ ก็คือช่วงเสี้ยววินาทีแรกเนี่ยอนุภาคพื้นฐานมันเกิดขึ้นใช่ไหมในเวลาประมาณ1ส่วนล้านวินาทีของ Big Bang อนุภาคพื้นฐานเช่น ควาร์กอิเล็กตรอน แล้วก็อนุภาคอื่นๆที่อาจจะเป็นสสารมืดก็อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นด้วยอย่างเงี้ยครับนักฟิสิกส์นะครับบางทฤษฎีเนี่ยเชื่อว่าสสารมืดบางชนิดเกิดขึ้นแทบจะพร้อมกับ Big Bang เลย วินาทีแรกนะครับจักรวาลเริ่มเย็นลงเล็กน้อยใช่ไหมพลังงานสูงลดลงอนุภาคต่างๆเนี่ยเริ่มรวมตัวกันเป็นโปรตอนแล้วก็นิวตรอนนะครับในขณะเดียวกันอนุภาคของสสารมืดถ้ามันมีนะก็ไม่ทำปฏิกิริยากับแสงจึงแยกตัวออกจากทะเลของรังสีอยู่เงียบๆหลายหมื่นปีต่อมานะครับสสารมืดก็เริ่มมีบทบาทเมื่อจักรวาลเย็นลงและรังสีไม่ครอบงำแรงโน้มถ่วงอีกต่อไปสสารมืดก็เริ่มใช้แรงโน้มถ่วงดึงดูดสารปกติให้มารวมตัวกันดึงดูดสสารปกติ อะไรประมาณนี้ครับกลายเป็นเมล็ดเริ่มต้นของกาแล็กซี่ในอนาคตทำไมนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันมีอยู่นะครับเราไม่สามารถมองเห็นสสารมืดได้โดยตรงนะครับแต่มันแสดงตัวผ่านแรงโน้มถ่วงเช่นการทำให้ดาราจักรหมุนเร็วกว่าที่ควรจะเป็นและการโค้งงอของแสงนะครับจากวัตถุไกลๆแบบเนี้ย ต่อมาครับประมาณ 380,000 ปีหลังจาก Big Bang นะครับจักรวาลเย็นลงแล้วก็โปรตอนอิเล็กตรอนรวมตัวกันเป็นอะตอมของไฮโดรเจนเนาะทำให้แสงเดินทางได้อิสระเรียกเหตุการณ์นี้ว่าการปล่อยแสงครั้งใหญ่ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่จักรวาลเริ่มมีแสงแล้วตอนแรกจักรวาลก็จะมืด หลายล้านปีต่อมานะครับสสารมืดยังคงดึงดูดแรงโน้มถ่วงให้สสารธรรมดารวมตัวกันอยู่เกิดเป็นเมฆแก๊สขนาดใหญ่ที่เป็นต้นกำเนิดของดาวฤกษ์ดวงแรกครับก็มาจากสสารมืดปริศนานี่แหละเมื่อประมาณ 100-200 ล้านปีหลัง Big Bang หลังเกิดยุคดาวฤกษ์ดวงแรกนะครับดาวพวกนี้สว่างแบบสว่างจ้ามากนะครับแล้วก็เริ่มสร้างธาตุหนักให้จักรวาล ประมาณ 1,000 ล้านปีหลัง Big Bang นะครับกาแล็กซี่ดาวดวงแรกเริ่มก่อตัวขึ้นใช่ไหมสสารมืดเนี่ยช่วยดึงสสารธรรมดารวมตัวกันทีเนี้ยกลายเป็นโครงสร้างแบบขนาดใหญ่คล้ายๆใยแมงมุม หลายพันล้านปีต่อมาจักรวาลขยายตัวอย่างต่อเนื่องกาแล็กซี่ต่างๆเนี่ยรวมกลุ่มกันเป็นกระจุกแบบใยจักรวาลแบบเชื่อมต่อกันแบบนี้ครับที่มีสสารมืดนี่แหละเป็นโครงสร้างหลักนั่นเองปัจจุบันนะครับเรายังคงไม่เห็นสสารมืดโดยตรงเนาะแต่รู้ว่ามันมีอยู่เพราะผลกระทบแรงโน้มถ่วงที่มีต่อกาแล็กซี่แล้วก็แสง นักวิทยาศาสตร์เนี่ยพยายามหาสสารมืดนะครับด้วยการสร้างหาแบบเครื่องตรวจจับในห้องลองทดลองใต้ดินอะไรแบบนี้ในอวกาศเพื่อจับสัญญาณอนุภาคลึกลับที่อาจจะเป็นสสารมืดทฤษฎีและแบบจำลองหลากหลายเลยครับทีนี้มีข้อเสนอว่าสสารมืดเนี่ยอาจจะเป็นอนุภาคที่ไม่เคยถูกพบมาก่อนนะครับซึ่งกำลังทดลองตรวจสอบกันอย่างต่อเนื่องแม้จะมีข้อมูลและเทคโนโลยีใหม่ๆแต่เรายังไม่สามารถยืนยันได้ว่าสสารมืดคืออะไรแน่จึงเป็นหนึ่งในคำถามใหญ่ของนักจักรวาลวิทยายุคนี้เนาะ การเข้าใจสสารมืดเนี่ยจะช่วยให้เราเข้าใจโครงสร้างจักรวาลด้วยการเกิดกาแล็กซี่และที่มาของทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลได้ลึกซึ้งขึ้นนะครับแต่อาจจะไม่ทั้งหมดเนาะเราคิดดูนะครับถ้าสสารมืดไม่เกิดขึ้นมาเลยนะจักรวาลเราคงจะวุ่นวายมากเพราะว่าสสารมืดเหมือน กาวอะเหมือนกาวมหึมาที่ช่วยยึดทุกอย่างไว้ด้วยกันนะท่านผู้ชมมาทำหน้าที่เป็นแรงโน้มถ่วงที่ช่วยดึงดาวกาแล็กซี่และแม้แต่โลกของเราก็รวมอยู่ด้วยนะครับ ถ้าไม่มีสสารมืดจักรวาลอาจจะขยายตัวเร็วเกินไปจนสสารธรรมดาเนี่ยเช่นดาวแล้วก็ดาวเคราะห์เนี่ยไม่สามารถรวมตัวกันได้หรือถ้ารวมตัวกันมันก็อาจจะไม่แข็งแรงพอที่จะคงอยู่ได้นานเหมือนทุกวันนี้เพราะว่าจักรวาลนะครับอะไรแบบนี้มันก็แตกสลาย ได้บ่อยๆอยู่แล้วนะครับถ้ามีปัญหาได้ โชคดีที่สสารมืดมีอยู่มันช่วยสร้างโครงสร้างแบบขนาดใหญ่และทำให้เกิดกาแล็กซี่และโลกใบนี้ขึ้นมาสรุปง่ายๆคือถ้าสสารมืดเหมือนโครงสร้างเหล็กในตึกที่มองไม่เห็นน่ะแต่ถ้าไม่มีโครงสร้างเหล็กตึกก็อาจจะถล่มได้ให้เปรียบเทียบประมาณนี้คือสสารมืดไม่ใช่แค่เรื่องลึกลับที่นักวิทยาศาสตร์กำลังตามหานะครับแต่ว่ามันเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ทุกอย่างในจักรวาลเนี่ยอยู่ได้อย่างเราในทุกวันนี้ นักฟิสิกส์ชื่อดังนะครับฟริตซ์ ฟริกกี้นะครับบอกไว้ตั้งแต่ 1930 ว่าสสารมืดเนี่ยคงเป็นมวลลึกลับนะครับที่มีแรงดึงดูดแต่เราไม่เห็นมันเพราะมันไม่ได้ปล่อยแสงหรือคลื่นใดๆออกมาเลยทฤษฎีหนึ่งที่เราได้รับความนิยมมากก็คือสสารมืดเนี่ยอาจเกิดจากอนุภาคนะครับซึ่งเป็นอนุภาคหนักแต่แทบไม่ทำปฏิกิริยากับสสารปกติเลย นักวิทยาศาสตร์กำลังพยายามตรวจจับนะครับอยู่ในห้องทดลองห้องใต้ดินเพื่อยืนยันว่าใช่หรือไม่อีกหนึ่งทฤษฎีนะครับก็คือเป็นอนุภาคขนาดเล็กมากๆที่อาจจะมีบทบาทเป็นสสารมืดนักฟิสิกส์หลายคนกำลังพัฒนาวิธีจับสัญญาณอยู่นะครับ นอกจากนี้เรายังมีแนวคิดว่าสสารมืดเนี่ยอาจไม่ใช่อนุภาคเลยแต่ว่าเป็นผลจากแรงโน้มถ่วงที่เรายังไม่เข้าใจดีพอหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งมิติพิเศษในจักรวาลที่เรามองไม่เห็นสรุปง่ายๆนะครับคือแม้จะมีทฤษฎีมากมายแต่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยยังไม่รู้แน่ชัดว่าสสารมืดมาจากไหนและคืออะไรที่แท้จริงเนาะแต่ทุกวันนี้ก็เห็นพ้องกันแล้วว่าสสารมืดมีบทบาทสำคัญต่อโครงสร้างและก็วิวัฒนาการของจักรวาลสิ่งที่น่ารู้เกี่ยวกับสสารมืดนะครับ สสารมืดนะครับมีมากกว่าสสารธรรมดา 5 เท่า หมายความว่าไง หมายความว่าสิ่งที่เราเห็นด้วยตาเนี่ยหรือวัดได้จากแสงในจักรวาลอะไรก็แล้วแต่เป็นแค่เศษเสี้ยวของทั้งหมดในจักรวาล ส่วนใหญ่ของจักรวาลถูกสร้างขึ้นจากสสารมืด หรือสสารที่เราไม่รู้จักครับ สสารมืดไม่เคยชนกับอะไรเลย อนุภาคของสสารมืดเนี่ยคือแทบไม่ชนหรือตอบโต้กับอนุภาคอื่นๆเลยทำให้มันล่องลอยอยู่ในอวกาศเงียบๆไม่มีเสียง ไม่มีแสง ไม่มีอะไรที่เราจะจับได้ง่าย ๆ อีกข้อหนึ่งครับสสารมืดช่วยยืดเวลาให้จักรวาล จากการที่มันดึงดูดแรงโน้มถ่วงใช่ไหมสสารมืดทำให้กาแล็กซี่ไม่แตกกระจายออกไปใช่ไหมมาทำให้โครงสร้างจักรวาลยังคงอยู่ได้นาน ไม่งั้นอาจจะแตกสลายหรือระเบิดไปก่อน อีกข้อหนึ่งครับ บางครั้งสสารมืดอาจจะผ่านตัวเราตลอดเวลา ขณะที่ท่านผู้ชมก็กำลังนั่งดูคลิปอยู่ แม้เราจะไม่รู้สึกตัว แต่อนุภาคสสารมืดจำนวนมากอาจวิ่งผ่านร่างกายเรา และก็โลกเราทุกวินาที โดยไม่มีผลอะไร ยกตัวอย่างนะครับ ทางช้างเผือกในกาแล็กซี่ของเราที่เรารู้จักและโลกของเราที่อยู่ในกาแล็กซี่นี้ ก็สามารถคงรูปและอยู่รวมกันได้เพราะมีสสารมืดช่วยสร้างแรงโน้มถ่วงให้มันอยู่แบบอยู่ดีๆนะครับ อธิบายง่ายๆก็คือทางช้างเผือกประกอบด้วยสสารปกติใช่ไหมเช่นดาวฤกษ์แก๊สฝุ่น แต่ปริมาณนี้ไม่เพียงพอที่จะสร้างแรงโน้มถ่วงที่ทำให้เกิดกาแล็กซี่แบบคงตัวแบบตอนนี้ได้ นักดาราศาสตร์จึงพบว่าต้องมีสสารมืดที่ไม่สามารถมองเห็นได้ แต่มีมวลและก็แรงโน้มถ่วงมากกว่าสสารปกติหลายเท่า สสารมืดนี้อยู่ในรูปแบบฮาโลนะครับรอบกาแล็กซี่ แรงโน้มถ่วงจากสสารมืดในฮาโลเนี่ยช่วยยึดดาวฤกษ์แล้วก็สสารต่างๆ ให้เคลื่อนที่เป็นระบบเดียวกัน ทำให้มันเรียบร้อยอะพูดง่ายๆไม่รกเกินไปนะครับ ไม่แตกกระจายอะไรแบบนี้ ถ้าไม่มีสสารมืดทางช้างเผือกไม่น่าจะรวมตัวกันแล้วก็รักษารูปร่างแบบที่เป็นอยู่อย่างนี้แล้วโลกก็ไม่รู้จะอยู่แบบไหนนะครับ แรงโน้มถ่วงจากสสารปกติอย่างเดียวไม่พอนะครับ มันต้องมีไอ้ตัวนี้มาช่วยที่เป็นสสารปริศนาเนี่ยนะครับต้องต่อต้านแรงเหวี่ยงที่เกิดจากการหมุนของกาแล็กซี่ก็ได้สสารมืดนี่แหละเป็นกาวนะครับสรุปง่ายๆก็คือ สสารมืดเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ทางช้างเผือกแล้วก็กาแล็กซี่อื่นๆหลายกาแล็กซี่นะครับมีโครงสร้างที่มั่นคง และก็อยู่ในจักรวาลได้นานนับพันล้านปีครับ ถ้าไม่มีสสารมืดนะ ก็ไม่แน่ใจนะ อาจจะไม่มีมนุษย์แบบที่เราเป็นอยู่ก็ได้ หรืออาจจะไม่มีมนุษย์เลยก็ได้นะครับสสารมืดเนี่ยช่วยให้จักรวาลแล้วก็โครงสร้างมั่นคง ถ้าไม่มีสสารมืดท่านผู้ชมกำลังชมคลิปผมอยู่ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนผมมาหน่อยว่า ถ้าไม่มีสสารมืดไม่มีตัวเนี้ยทำให้จักรวาลมันเรียบร้อยจนมีกาแล็กซี่ที่เรียบร้อย และจึงเอื้อต่อการเกิดโลกขึ้นมา ถ้าไม่มีสสารมืดนะการเกิดขึ้นของมนุษย์เนี่ย การเกิดขึ้นของสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนอย่างมนุษย์เนี่ย มันจะเกิดขึ้นน้อยลงหรือเปล่า หรือมันก็เหมือนเดิมถ้าไม่มีสสารมืดมนุษย์ก็เกิดเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ชวนให้ท่านผู้ชมลองคอมเมนต์กันสนุกๆนะครับ หรือว่าท้ายที่สุดจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ มนุษย์ก็เกิดอยู่ดีแหละอะไรแบบนี้นะครับสรุปง่ายๆสสารมืดมีบทบาทสำคัญเหมือนการสร้างบ้านนั่นเองที่ปลอดภัยบ้านที่ปลอดภัยด้วยนะและเหมาะกับการใช้ชีวิต ให้อยู่ปลอดภัยในจักรวาลในระดับหนึ่งถ้าไม่มีมันก็อาจจะไม่มีมนุษย์หรือเปล่าแบบอยู่บนโลกนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบเนี้ยครับแบบถ้าไม่มีสสารมืดแต่ต้นทางช้างเผือกก็แตกกระจายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหรอนักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็พบว่านอกจากสสารมืดเนี่ยช่วยดึงดูดแรงโน้มถ่วงแล้วนะครับยังมีบางอย่างในจักรวาลที่ทำให้จักรวาลขยายตัวเร็วขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องที่เรายังไม่เข้าใจอยู่ดีแต่บางคนสงสัยว่าสสารมืดเนี่ยอาจจะมีบทบาทในเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่านะครับก็ยังค้นหากันต่อไปผู้ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมคอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยได้รู้เรื่องสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ